สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุภูสุคนกะมื้อนี้สิเฮ็ดหยังวะติมื้อนี้อ่าพอดีไปได้ของถูกๆมาต้นหอมนะคะอ่าเหลืออยู่ห้าโครนนะคะห้าสี่ยี่สิบประมาณยี่สิบบาท ปกติมันอ่าถุงหนึ่งนี่มันสิบหกโครนสิบหกโครนมันก็ประมาณหกสิบบาทหกสิบกว่าบาทบ้านเฮาเนาะถุงถุงซ้ำเนี่ยหกสิบกว่าบาทบ้านเฮาอ่ามื้อนี้ข่อยได้มาหลายเลยเพราะว่าผักมันสิมาทุกๆวันจันทร์แม่นบ่ตรงที่ข่อยอยู่บัดที่นี่อ่าเออผักมันสิมาทุกๆวันอังคารบัดที่นี่มื้อนี้ข่อยไปวันจันทร์บัดนี้เขาเลยสิโละผักเก่าๆที่ที่ที่มันบ่ค่อยสดออกบัดที่นี่ข่อยก็เลยสิเอามาเฮ็ดส้มผักก็ที่ว่ามันถือข่อยก็เลยขนมาแต่เฮ็ดส้มผักนะคะได้ได้หลายถุงเติบนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกได้มาเจ็ดถุงนะคะแต่ว่าถุงหนึ่งเอาไว้ทาอ่ากินกับป่นนะคะกินต้นต้นมันกินกับป่นหัวมันนะคะบัดที่นี้กะมีหยังแหน่ส่วนผสมบัดติว่ากะบ่มีหยังมากมายนะคะมีน้ำซาวข้าวนะคะน้ำซาวข้าวที่เฮามาข้าวเหนียวที่เฮาแช่ข้าวเหนียวไว้นะนะภาษาไทยแช่เนาะภาษาอีสานก็มาข้าวอันนี้ก็ข้าวเหนียวจักกำปั้นหนึ่งเนาะกำปั้นกำปั้นผู้ใดใหญ่ก็เอาจักเครื่องกำปั้นก็พอนะคะ <laughs> นะคะแล้วก็ใส่สิใส่เกลือจักนิดๆหน่อยๆนะคะอันดับแรกก็สิไปเอาใบเสียๆมันออกจักจักนิดจักหน่อยก่อนเนาะจังค่อยมามาขันน้ำกันว่าติว่า <laughs> ค่ะกะเปลี่ยนมุมนี่ค่ะได้หลายเติบอยู่เนาะอันดับแรกข่อยก็สิคั่นมือเบาๆก่อนนะคะเอาเกลือโรยจักหน่อยเกลือโรยจักหน่อยคั่นคั่นแบบให้น้ำเขียวๆมันโอ๊ยข้าวเหนียวข้าวเหนียวติดมือคั่นแบบว่าให้น้ำผักเขียวๆมันออกซะก่อนแล้วเราก็ถิ่มแล้วก็เราจังค่อยมาคั่นใส่น้ำซาวข้าวทีหลังข่อยถามแม่ข่อยดอกว่าข่อยเคยคั่นตั้งแต่ตอนข่อยน้อยๆอยู่กับแม่ใหญ่แม่ใหญ่ใส่คั่นส้มผักอยู่บ้านนอกนะคะตอนนี้มาอยู่เมืองนอกนะคะน้ำเขียวๆมันก็สิบ่ออกปานใดดอกเพราะว่ามันเป็นผักที่บ่ค่อยมีน้ำเนาะโอ้ยคั่นผักซื่อๆก็ได้ให้โอ้ย sad story โอ้ยตายโอ้ยบ่ไหวพี่น้องจักบาค่ะขั้นแรกข่อยก็คั่นพอยั่วๆซะก่อนเนาะแสบตาเป็นตาหน่ายนะคะแล้วข่อยก็สิเอาเกลือใส่จักหน่อยเนาะบ่ต้องใส่ผงชูรสเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อ่ะหน่อยหน่อยหน่อย แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ เอาใส่ลงไปเลย ข้าวเหนียวคั่นลงไป แล้วก็น้ำซาวข้าวเฮานี่แหละเอาลงไปคั่น ยั่วเข้าไป แล้วเราก็ปล่อยมันไว้จัก ซิมเบิ่งเอาสามมื้อสี่มื้อ ว่ามันสมไป ไปแต่กินก็สมผัก เอ้ย <laughs> คั่นส้มผักไปแต่กินก็ส้มผักไปนะวะ คั่นส้มผักไปแต่กินก็ป่น <laughs> นะคะอยู่เมืองนอกเมืองนาก็หาเฮ็ดเอาเอง เฮ็ดเบิ่งเด้อเมียฝรั่งผู้ใดอยากกินส้มผักก็เด้มันก็บ่ยากดอกเนาะ แต่ว่าอัน แนวมันสิยากก็คือว่าถ้าเขาขายเต็มราคามันก็แพง อันนี้ข่อยไปพ้อตอนเขาลดราคาพอดีพอดีถ้าข่อยไปสายกว่านี้คือสิบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าผู้ลางคนเพิ่นก็ไปพ้อเพิ่นก็เหมาไปคือข่อยนี่ล่ะ ไปเฮ็ดเพิ่นก็ ไว้แต่เฮ็ดแนวนั้นแนวนี้กินคือข่อยนี่ล่ะ มันเหี่ยวมันหยังเราก็บ่ได้ซาบ่ได้สนใจดอกผักซื่อๆมันก็บ่ได้เหี่ยวหยังมากมายบ่ได้เน่าบ่ได้หยังก็ราคาถูกเราก็ซื้อมา เนาะอืม ลดกระหน่ำ summer sale คั่นไป คั่นไปเอาขี้มือใส่น้ำกินเองดอกว่าบ่ได้เฮ็ดให้ผู้อื่นกินดอก <laughs> แม่นแม่ค้าเฮ็ดอันแม่ค้านำตลาดเฮ็ดให้หมู่เจ้ากินก็ก็คือกันนี่ล่ะ <laughs> นะคะอืมโอ้ยคั่นไปไห้ไป เรื่องหอมๆนี่เรื่องเศร้าหลาย <laughs> น้ำตาไหลเว้าเรื่องหอมบ่ได้นะคะน้ำตาไหล กะนี่ก็ได้ประมาณนี้บัดนี้ข่อยก็สิแช่ใส่น้ำก็เอิ้นว่าหยังไง น้ำมาเขาไว้ให้มันท่วมส้มผักจักหน่อยให้มันท่วมผักจักหน่อยก็ ใส่โหลใส่หยังไว้เนาะอืม อ่ามื้อใดได้กินข้าวกับป่นสิมากินส้มผักซุเมืองเนาะอืมบ๊ายบายพี่น้องสุขุทุกคนข่อยก็สิไปกินข้าวแล้วล่ะสิไปย่ำบักกระป๋องกิน <laughs> บ๊ายบายค่ะบ่มีหยังมากมายนะคะเมืองกันไปเมืองกันเอาหมู่เฮาคนไทยนำกันบ๊ายบายพี่น้อง